สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาทำคลิปสั้นๆนะคะ คำแนะนำที่อยากส่งถึงคุณ เรามาดูกันว่ามีคำแนะนำใดที่อยากส่งถึงคุณนะคะ คำแนะนำใดที่อยากส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คำแนะนำที่อยากส่งถึงคุณ ก็คือการที่คุณจะต้องวางแผนเรื่องงาน วางแผนเรื่องอนาคต ด้วยสติปัญญา ด้วยความสามารถ ด้วยไฟที่คุณมีอยู่ในตัว ด้วยพลังของตัวคุณ ความเจริญก้าวหน้า หรือการที่คุณจะได้สานต่อพัฒนาตัวเอง พัฒนางานของคุณมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ ตัวคุณเองจะต้องมีไฟ ปลุกไฟในตัวของคุณเอง ที่จะสานต่อ ที่จะพัฒนาสิ่งที่คุณต้องการ ใช้สติปัญญา ใช้ความสามารถที่ตัวคุณเองมี เพราะตัวคุณเองมีความสามารถรอบด้านมากๆ ตรงนี้บวกกับไฟในการทำงานบวกกับไฟในการที่คุณเป็นคนที่ชอบพิชิต ชอบฟันฝ่ากับอุปสรรค โดย โดยที่คุณไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใดๆเลยตรงเนี้ย มาเป็นเครื่องหนุนในการที่คุณจะได้พัฒนาทั้งทางด้านการงานการเงิน ตรงนี้คำแนะนำที่ดีๆ ที่อยากส่งถึงคุณเลย ก็คือสติปัญญาและความสามารถจะนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้คุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ